หอบใจหอบหวังมาวัดระฆังกราบหลวงปู่โต
โอมสีสีพรหมรังสีนามะเตโช มหาสัมมโน มหาปัญโย มหาลาโภ มหายโส สัพพสิทธิภวันตุเม นะโมโพธิสัตโต พรหมรังสี กราบขอพร สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมในช่องรุทธนะ มีเรื่องเล่า วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมได้นำพระที่ผมได้เก็บสะสมไว้นำให้ท่านได้ชมอีกองค์หนึ่ง องค์นี้เป็นองค์พิเศษสุดๆ เป็นพิมพ์เกศดอกบัวตูม ผมตั้งชื่อว่า องค์น้ำหมากพิเศษสุดๆนะครับ เราจะเห็นคราบแดงที่มีลักษณะสีเหมือนกับน้ำหมากปกคลุมไปทั่วทั้งองค์พระนะครับ และองค์พระองค์นี้เป็นพิมพ์เกศดอกบัวตูม เป็นพิมพ์ที่งดงาม พระพักตร์เป็นทรงนูนตูมหรือผลมะตูม ยอดเกศนะครับ ก็จะเหมือนกับปลีกล้วย แต่ไม่จดซุ้มนะครับ ความงามของพระพิมพ์องค์นี้นะครับ ถือว่าเป็นองค์ที่เก่าได้อายุ และมีความพิเศษคือมีการลงรักลงชาติไว้นะครับ จนที่เราเห็นนะครับ ปกคลุมไปด้วยความเดิมและความเก่าความแห้งความพิเศษนะครับ ผมจะขยายให้ท่านได้ชมให้ละเอียดไล่ไปตามจุดต่างๆนะครับ ท่านเห็นไหมครับ นี่คือคราบ บางคนเรียกว่าคราบน้ำหมาก หรืออาจจะเป็นการลงรักและรักเกิดความเก่านะครับ เกิดความเหี่ยวย่นนะครับ เกิดความพิเศษ รักจีนก็จะเป็นสีประมาณแดงๆเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ สีลักษณะเหมือนกับน้ำหมาก ท่านดูสิครับเนี่ย พิมพ์ทรงที่งดงามอ่อนช้อย แล้วก็ สมบูรณ์แบบด้วยเนื้อที่หนึกนุ่มพิเศษนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ผมได้มาแล้วก็ได้เก็บสะสมไว้ และได้นำมาให้ท่านได้ชมนะครับดูสิครับ ฐานชั้นต่างๆ ความสมบูรณ์แบบของพิมพ์ไม่มีรอยหักรอยแตกนะครับพระองค์นี้ ดู ให้ละเอียดนะครับท่านจะเห็นความพิเศษ ความอลังการนะครับ งดงาม ด้วยพุทธศิลป์ที่ บอกเลยครับว่าสุดยอดอีกองค์หนึ่ง พิเศษสุดๆอีกองค์หนึ่งใครที่ไม่ได้ดูนะครับ ก็ถือว่าพลาดโอกาส ฐานเขียงนะครับฐานเขียงนี้เป็นแท่งสัน ฐานสิงห์นี่ก็ยิ่งเป็นสันคม งดงามนะครับเห็นเป็นมิติ ชัดเจนนะครับท่านดูครับเนี่ยฐานหมอน ล่างสุดนะครับก็จะเป็น เหลี่ยมแท่งสัน นะครับ สังเกตดูนะครับเป็นพระที่มีแท่งมีเหลี่ยมมีสันที่คมชัดลึก นะครับแล้วก็มีมิติมาดูด้านหลัง ด้านหลังเป็นรูพรุนปลายเข็มนะครับแล้วก็มีคราบของ น้ำหมากคราบรัก นะครับที่ฝังอยู่ข้างในเนื้อเห็นไหมครับ แล้วก็เกิดการหลุดไปบ้างแต่ก็ยังฝังอยู่นะฮะเห็นไหมฮะเนื้อที่หลุดข้างๆขอบ ความงดงามความพิเศษขององค์นี้บอกเลยว่าเป็นองค์แชมป์โลกเลยนะครับองค์นี้ ความสมบูรณ์แบบ ขององค์พระ ผมจะค่อยๆนะครับให้ท่านได้ดูได้พิจารณา อย่างละเอียดนะครับ ดูความละเอียดดูขอบข้างนะครับด้านบนนะฮะนี่ขยายดูเห็นไหมฮะรักเห็นรักไหมครับนี่รักเก่ามันต้องอย่างนี้ครับ ไม่ให้รักเก่าที่บ้านเกิดนะครับรักนะครับ รักคือยางไม้ชนิดหนึ่งครับ เป็นรักจีนนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยที่เขาลงเคลือบไว้อายุนับร้อยปีหลายร้อยปีเลยนะครับเนี่ย ท่านเห็นไหมฮะเนี่ย ความเก่าดูข้างดูข้างโอ้โหขยายให้ดูท่านเห็นไหมฮะ เนี่ยเก่าจนผมไม่รู้ว่าจะชี้จุดเก่าตรงไหนครับดูความเก่าดูความแตกลาน ความลานของเนื้อและความสวกความหนึกนุ่ม ความพิเศษของเนื้อนะครับ ขยายให้ดูไปเรื่อยๆนะครับ เห็นแล้วนะครับมันจริงๆครับองค์นี้ นะความหนึกความนุ่ม สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้ว ก็ขอขอบคุณ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe
กราบลงสามครั้งขอให้สมหวังดัง อธิษฐานครอบครัวหน้าที่การงานให้ราบรื่นเร็ววันทันตา ร่ำรวยเงินทอง ชื่อเสียงดังก้องสมปรารถนา เมื่อชีวิตได้ดีก้าวหน้า ลูกจะกลับมากราบหลวงปู่โต เมื่อชีวิตได้ดีก้าวหน้า ลูกจะกลับมากราบหลวงปู่โต